พามาชมสวนพริกพี่น้อง เดือนกันยาแล้วนี่กันปลายเดือนกันยาแล้วนี่บอก พริกกำลังเริ่มเป็นหน่วยดกดกดกพี่น้องเอ้ย โอ้ยขัดขา พี่น้องเอ้ยดกกากซากอยู่สะอ่อน พริกอันนี้นะพี่น้องก็ใช้เบิ้งใส่ละ ผัด <coughs> ผัดแซ่บๆนะใส่ละ ผัดใส่กะเพรา หรือว่าเอาไปเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มเนี่ยแซ่บๆพี่น้องข่อยเฮ็ดแล้วนะก็ข่อยสิว่า ข่อยใส่พริกข่อยดกพี่น้องเอ้ยมันในกระถาง เอาถุงห่อไว้ ไว้พุ่น น่ะพี่น้องเอ้ยอีหลีเด้ ดกคักอีหลี ทำแล้ว นี่ถึงตัดหัวทั้ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันจะสะอ่อนบ่ แม่ขาโอกโลกอยู่ เพีย พริกขี้หนูบ่นี่ขี้หนูสวนได้นี่ นิดเดียว พุ่นน่ะพี่น้องเขาโอกโลกเลยเด้ แม่งข่อยปากเป็นเด้มาสะออนซอยข่อยแน่ เป็นปีแรกที่ข่อยได้ปลูกพริกได้กินหน่วยได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่กบตัวใหญ่ๆนี่บักทั่ว บักทั่วเนี่ยเก็บ กินบ่ไหวบ่ไหวแล้วพี่น้อง แอปเปิลล้วนขาดดินอยู่ ถั่วด้วงใกล้จะได้พอกูแล้ว นี่พี่น้องเบิ่งกระถางน้อยน้อยหนึ่งบักพริกเป็นร้อยร้อยหน่วย มะเขือกำลังฟื้นคืนมาคืนชีพ อันนี้อยู่ในกรีนเฮาดอกพี่น้องพุ่นน่ะ เขาอากรักเลย มะเขือเคี้ยต้นเรือไอ้เรือลา เป็นลาน้ำค้าง อืม แซ่บปุ๋ย หวานพี่น้องหวานอืมน่าจะได้เก็บบ่ได้เก็บฝ้าว สวน ดอกดาวเรืองเหืออยู่ ดอกไอ้ต้นทานตะวันต้นนี้สิบสิบห้า ซื้อเลขบ่หนึ่งห้าออกบ่นี่ พี่น้องเบิ่งเขาอากลากอยู่แม่นปากเป็นเด้ โดยรวมแล้วฝนปีนี้ดีใจอยู่นี่พี่น้อง เพราะว่า ปลูกพริกได้เป็นหน่วย บักเขือ บักเขือหลอดไอ้หลอดล้าต้นเหลืองก็ได้กิน ตัวละหน่วยสองหน่วยก็ยังดีกว่าบ่ได้กินเพราะว่าสุปีก็บ่ได้กิน ซื้อแนวน้ำเพิ่นแล้วก็ได้ถิ่มไปซื่อๆเพราะว่ามันหนาวก่อนนะ ทั่วดวงนี่งามคักเด้อนี่ มื้อนี้ถึงว่านว่านผักชีจีนกับ ผักชีลาวนิดเดียว เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักเขือข่อยเอ้ยบักพริกข่อยตั้งอยู่ทั่ว บักเขือยาว <laughs> มีอยู่ห้าหกหน่วยอยู่ที่ได้กินอยู่เด้ ดอกคอสโม คอสมอสคอสมอสอหย่างบ่ คันพี่น้องคันคันโอเคพี่น้องโกโฮมโกโฮมกัน ไปอาบน้ำก่อน